อ่ะ อันนี้เป็น เรื่อง สามเหลี่ยม เรื่องย่อยก็คือความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยมนะคะ อยู่ในหนังสือสสวทหน้า 28 เนาะ อันนี้เป็นงานที่ 2 ที่คุณครูสั่งงานเอาไว้นะคะ งานที่ 2 อ่ะ มาดูมาย้อนความรู้นิดนึง ความยาวรอบรูปเนี่ย คุณครูสอนไปแล้วเมื่อคาบก่อนก็คืออะไรคะ ให้เอาทุกด้าน นักเรียนจำไว้มันเป็นพื้นฐานของคำว่าความยาวรอบรูปเลย ไม่ว่ารูปนั้นจะเป็นรูปกี่เหลี่ยมก็ตาม ถ้าเขาพูดถึงความยาวรอบรูปปุ๊บ นั่นหมายความว่านักเรียนจะต้องเอาความยาวทุกด้านของรูปนั้นมาบวกรวมกัน เพราะฉะนั้นตามหนังสือหน้า 28 เนี่ย สามเหลี่ยม รูปแรก สามเหลี่ยมรูปแรกเลย สามเหลี่ยมนี้ C D A หรือ C A D อ่ะ เรียกได้หมดอะจะทวนเข็มตามเข็มนะคะ พูดถึง ความยาวรอบรูป เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยได้ 3.5 บวก 3 บวก 4 เป็น 10.5 อ้าวครูขาเขาเขียน 3.5 บวก 3 บวก 4 เหมือนครู ไม่เหมือนได้ไหม ได้จ้ะ 3.5 บวก 4 บวก 3 ได้หมด เพราะว่าอะไรคะ การบวก สลับที่ได้ไหม สลับที่ได้ สลับยังไง บวกให้ครบยังไงก็ต้องได้คำตอบเท่ากัน อ่ะครูย้อนเท่านี้ เพราะฉะนั้นเริ่มเข้าสู่การเฉลย แบบฝึกหัด อ่ะ แบบฝึกหัดที่อยู่ในหน้า 29 ข้อที่ 1 อ่ะ หาความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยม อ่ะ เพราะฉะนั้นรูปที่ 1 ก็จะได้จากอะไร C อุ้ย ไม่เห็น เปลี่ยนสีแป๊บ อ่ะ 4 บวก 3.2 บวก 5.2 ความยาวรอบรูปเท่ากับ 12.4 เซนติเมตร นี่คือข้อ 1 ข้อที่ 2 ความยาวรอบรูปของ T R V ได้มาจาก 5.6 บวก 5.6 บวก 4.1 เท่ากับ 15.3 เซนติเมตร บวกถูกกันไหม ข้อ 3 เช่นเดียวกัน แต่ข้อนี้ทำไมคะ ไม่เขียนอะไรมา เขียนมาแค่ 3.5 1 ด้าน แล้ว 3.5 มาให้ด้านเดียวจะทำยังไง ดูสัญลักษณ์ที่เขาเขียนมาค่ะ อันนี้เราเรียนมาแล้ว สัญลักษณ์ที่เขาเขียนมาเนี่ย มีขีด1ขีด1และขีด1การขีด1 1 1เหมือนกันหมดหมายความว่าอะไรคะ หมายความว่า ด้านทั้ง3ด้านนี้มีความยาวเท่ากัน เพราะฉะนั้นก็จะเท่ากับ 3.5 บวก 3.5 บวก 3.5 หรือ 3.5 คูณ 3 เพราะ ซ้ำกันกี่ครั้งเนี่ย 3 ครั้งใช่ไหม คำตอบของข้อนี้คือ 10.5 เซนติเมตร อ่ะ ข้อ 4 ข้อ 4 เช่นเดียวกัน มีสัญลักษณ์ 2 เส้นมา 2 ด้าน นั่นหมายความว่าด้าน 2 ด้านเนี้ยมีความยาวเท่ากัน อ่ะ เพราะฉะนั้นก็จะได้อะไร 6.8 บวก อะไรล่ะ ครูก็ ทับมันไปแล้วมองไม่เห็น ลบแล้วนะ อ่ะ บวก 3.9 คูณ 2 ได้ไหม ครูเขียนนี้ได้ไหม ได้ เพราะ 3.9 คูณ 2 ก็คืออะไรคะ ก็คือ 3.9 บวก 3.9 นั่นแหละ ใช่หรือเปล่า 3.9 9 สิจ๊ะ ครูก็ไม่ 9 ล่ะ อ่ะ 3.9 บวก 3.9 ถูกปะ มีค่าเท่ากันใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ได้ 14.6 เซนติเมตร อ่ะ จบข้อ 1 ใหญ่ มาสู่ข้อ 2 ใหญ่ ข้อที่ 1 2.1 บอกว่ารูปสามเหลี่ยมด้านเท่าที่มีความยาวรอบรูป 12 เซน มีความยาวด้านละเท่าไหร่ ด้านเท่าเป็นยังไง ด้านเท่าหมายความว่ามีด้านทุกด้านยาวเท่ากัน เพราะฉะนั้นให้มา 12 หารด้วย 3 เท่ากับ 4 เซน โอเคไหม ทันไหม ไม่งั้นลองดูก็ได้อ่ะ4บวก4บวก4เป็น 12ไหม นี่คือข้อ 1มาดูข้อ 2 รูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว หน้าจั่วคืออะไรคะ หน้าจั่วคือรูปสามเหลี่ยมที่มีด้านยาวเท่ากัน2ด้าน เขาบอกว่ามีความยาวรอบรูป 20 ด้านประกอบมุมยอดด้านละ 6 เพราะฉะนั้นด้านประกอบมุมยอด ถ้าให้นี่เป็นยอด ประกอบมุมยอดคือที่ครูขีดไว้นี่แหละ นี่คือประกอบมุมยอด และเขาบอกครูเนี่ยแหละบอก เพิ่งบอกเมื่อกี้นี้ว่าอะไรคะ หน้าจั่วจะต้องมีด้าน2ด้านที่ยาวเท่ากัน เพราะฉะนั้นถ้าโจทย์บอกว่าด้านประกอบมุมยอด 6 ก็ต้อง 6 2ข้าง เพราะฉะนั้นเหลืออีกเท่าไหร่เนี่ย 6 1 6 6 2 12 12ลบ20เหลือ8เซน ตามนี้ ข้อสุดท้ายสามเหลี่ยม L S P สามเหลี่ยม LSP มีความยาวรอบรูป60 LS ก่อน LS 25 PS สั้นกว่าอยู่5เพราะฉะนั้นมันเหลือเท่าไหร่นะนักเรียนก็60ก่อนเลยตั้งลบ25เหลือเท่าไหร่ เหลือ5ก่อน เหลือ35โดยที่ LP สั้น SP สั้นกว่า LP อยู่5หักออกไป5ก่อนได้ไหม หักออกไป5เหลือเท่าไหร่เหลือ30ใช่ไหม30แล้ว ครึ่งหนึ่งของ30คืออะไรครึ่งหนึ่งของ30คือ15เพราะฉะนั้นแบ่งไป15 15เอา5ไปใส่ไว้ที่ใคร ที่ LP เพราะว่า LP ยาวกว่าอยู่5เซนก็จะได้คำตอบตามนี้ ถูกไหมจ๊ะ ครบแล้วนะคะอันนี้ของหน้า29ไปต่อกันที่ ตรวจสอบความเข้าใจ ตรวจสอบความเข้าใจมีอยู่5ข้อให้สามเหลี่ยมรูปใหญ่มา A B D ถามข้อ1 B E C มีความยาวด้านละเท่าไหร่ หาก่อน B E C อยู่ไหนอยู่ในนี้ ถูกไหม นี่คือ B E C มีความยาวด้านละเท่าไหร่ ครูทำให้มันมองไม่เห็นไปอีกซะแล้ว รู้แล้วแหละด้านหนึ่ง รู้ด้านเดียวด้านไหนอะ รู้ด้านนี้ 3.5 เอ้ย 3.3 3.3 โดยที่ รูปข้างๆ บอกว่าข้างนี้กับข้างนี้ต้องเท่ากัน ถูกไหม แล้วก็ทำไมอีก แล้วก็บอกว่าฝั่งนี้ยาว5ฝั่งนี้ยาว 2.5 องค์ประกอบทั้งหมดที่ให้มามีแบบนี้ รูปใหญ่เนี่ยเป็นสามเหลี่ยมด้านไม่เท่า ถูกไหมแต่รูปย่อยรูปเล็กข้างในเนี่ยเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว ถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อ1เนี่ยความยาวด้านละเท่าไหร่ B E C มีความยาวด้านละ 3.3 แล้วก็มีความยาวรอบรูป 9.9 A E B เป็นรูปสามเหลี่ยมชนิดใด เดี๋ยวขีดไว้ก่อนนะ เดี๋ยวก็จะงงว่าอันนี้เป็นคำตอบของข้อไหน อันนี้เป็นของข้อ1นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นคำตอบของข้อ2นะคะ A E B อยู่ไหนล่ะ อ๋อ อยู่นี่ A E B อยู่นี้ เป็นสามเหลี่ยมชนิดใด ตอบไปแล้ว ตอบให้เมื่อกี้ไปแล้วว่ามันคือสามเหลี่ยมหน้าจั่ว และมีความยาวรอบรูปคือ 4.9 บวก 3.3 บวก 3.3 เป็น 11.5 ข้อ 3 A B D A B D อยู่ไหน A B D รูปใหญ่ ถามหารูปใหญ่ ถามหารูปใหญ่เลย มีความยาวรอบรูปเท่าไหร่ มีความยาวรอบรูปเท่าไหร่ ลบก่อนมองไม่เห็น โอ้ย ขาดอะไรไปบ้าง ขาดอันนี้ 3.3 เพราะฉะนั้นบวกให้ครบ ก็จะต้องได้เป็น 3.3 บวก 5 บวก 2.5 บวก 3.3 บวก 4.9 ครบยัง ครบแล้ว ได้เป็น 19 เซน และ C E D C E D มีความยาวรอบรูปเท่าไหร่ เมื่อกี้ก็ได้มาจากข้อ 1 นั่นก็คืออะไรคะ คือ 3.3 ใช่ไหม C E D ก็เลยได้มาจาก 3.3 บวก 5 บวก 2.5 เป็น 10.8 และข้อสุดท้าย ถ้า G H L เป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า ที่มีความยาวรอบรูปเท่ากับ C E D คือรูปเมื่อกี้ ข้อเมื่อกี้ CED CED กับ CED โดยที่ GHL เนี่ยมีความยาวรอบรูปเท่ากัน ถามว่า GHL เนี่ย จะมีความยาวด้านละเท่าไหร่ เขา เป็นสามเหลี่ยมด้านเท่า เพราะฉะนั้น C E D เนี่ยเท่ากับ 10.8 ใช่ไหม เป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าก็เลยเอามันมาหาร 3 ได้ 3.6 เซนติเมตร อ่ะ ค้างเอาไว้ ค้างเอาไว้ให้ดู ให้ตรวจ ให้ทัน นะจ๊ะ